สงกรานต์สงกรานต์สนุกสนานชื่นบานทั่วไทยรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปะแป้งน้ำหอมคนไทยทำบุญปีใหม่ของไทยโบราณ
สงกรานต์บ้านเราพ่อแก่แม่เฒ่าล้อมวงเฮฮา พี่ป้าน้า อาต่างกลับมาถึงที่เกิดกาย
หุงข้าวต้มปลาบางดื่มสุราจนหูตาลาย สาวสาวอย่ามัวเงียบอายรีบแต่งกายแล้วไปเที่ยวงานปี
สงกรานต์รื่นเริงมีแห่เถิดเทิงผู้คนมากมายลิเกหนังไทยถัดออกไปก็วงดนตรี
แดนเซอร์นุ่งสั้นเอาบอกต่อกันรำวงก็มี ทุกเบอร์ขาวดังสำลีเลือกให้ดีแล้วก็เทยก็มา สงกรานต์
เออขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผม คุณผีเขาอ่ะเอ๊ะนี่เป็นอีหยังกันวะ
แต่กองที่หน่อยเลย
อ่ะขออนุญาตไปกับผลงานเพลงอะไรนะ ลืมแล้วเพลงอะไรวะมีอย่างนี้ยังก่อนลงมาเมียเขา
หลงมาเมียเขา
เรียกพี่หน่อยนะ
เอออะไรเรื่องไม่แห้ง
ได้เด้อยังเธอมีแห้ง
ครับผม
แล้วก็ขาดอีก
ผู้หญิงนี่ผู้หญิงนี่
ขาดอีกสองเพลงสี่เพลงส่งท้ายไป
สี่เพลง
ขอ
โอ้เพลงเป้าซะด้วย
ว้าว ว้าวว้าว
เพลงสายเลยเหรอ
เปลี่ยนเพลงได้ ไอ
นักร้องหญิงเรายังไม่แก่ครับผมขอ
ได้แต่ท่อนฮุก
เดี๋ยวถ้ารอบหน้ามาอาจจะร้องได้
ไอขออนุญาตขออีกหนึ่งรอบได้ไหมเผื่อพวกเรา
อีกหนึ่งเพลง
เปลี่ยนอีกหนึ่งเพลงอีกหนึ่งเพลง
สองเพลงครับ
ลูกค้าท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีโอ้โห ที่จะขอเพลงผลงานเพลงพวกเราขึ้นมานะ
ตอนนี้เรามีเธอมีแหง
ครับผม
เราขาดอีกสองเพลงนะครับ
อีกสองผลงานเพลงส่งท้ายเท่านั้นค่ะสองเพลงส่งท้ายเท่านั้นค่ะ
ถ้าไม่ขอเราก็จะเล่นสองเพลงแล้วเราก็ลงเลย
เอ้ยไอ้ยังก่อน
สาธุเพลงผู้ขาเล่นได้นะ
มาแล้วมาแล้วเอ้าลูกหมอลำกัน
ไอ้ เดี๋ยว
คุณแม่ทำเพลงนี้
นมแท่นนมแท่นตลอดน้องไส้โอ้โหเอ้ยบนแก้วบนแก้ว
คะ ซื้อเพลงบอก
เอาพี่ยังครับ
นะ
อ๋อไอ้ซื้อ
โอ้ยโอ้ย วันเนื่องในวันเกิดคุณแม่เหรอ
เรื่องในวันเกิด อ๋อ
อ๋อเนื่องในวันคล้ายวันเกิด
เราอวยพรสักหน่อยไหม
เขา ได้ตาญาติคนเขาด่าว่าเฮามันสัวอยากถือลูกปืนของผู้เป็นหัวบอกลา สัวหรือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บพักเอาไว้ภายในจดหมายว่าบอกบ่มีข้อใดเป็นสูนหายใจบ่มีหรอกนะ หลงหักเมียเขา พันเมาก็ยานคนได้ยิน ใจต้องฝืนกิน ก่อนของเรา บัดยามคืนพอ คิดไว้ในใจอยากติดกับผัวอย่าเข้าไปกอด ได้แต่คิด
Happy birthday to นึก
นะครับวันนี้ก็เป็นคล้ายวันเกิดของคุณแม่อะไรนะคุณแม่มอบูบอกนะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับก็ขอให้เป็นร่มโพล่มไทรสำหรับลูกหลานนะครับ ขอมีชีวิตที่ยืนยาวนะครับ
Happy birthday Happy birthday
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดของน้องมังกรด้วยแล้วกัน
ครับ
โอ้ยังหนุ่มหน่อยยังหน่อยๆอยู่เลยนะครับผมนะก็ขอให้โตมาเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ
น้อยๆเลย เป็นเด็กดีของสังคมด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นเด็กแข็งแรงแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆใหญ่ขึ้นมาหาเงินให้ครอบครัวใส่หลายๆดูแลครอบครัวดีๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็
ไม่เอาเว้นที่ทุกคนเถอะเด็กเว้นสักคนเถอะ
แล้วก็ เอาไปอีกให้น้องแพทอวยพรดีไหมให้น้องแพทอวยพร
น้องมังกรครับ ได้ยินมาลูกเอ้ย